ค่ะวันนี้นะคะโค้ชดาจะสอนให้ทุกคนนะคะเปลี่ยนปกของคลิปใน YouTube นะคะ ทุกคนจะสังเกตว่าคลิปวิดีโอใน YouTube อะค่ะ ขนาดภาพปกเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับคลิปใน Facebook หรือว่าคลิปในแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเราใช้ขนาดไหนนะคะเราจะใช้วิธีการง่ายๆเลยนะคะ ดาก็จะมาเลือกขนาดที่แอปแต่งรูป ดาใช้แอป PicsArt นะคะ เข้าไปใน PicsArt นะคะเมื่อเข้ามาที่ PicsArt นะคะโค้ชดาก็กดบวกแล้วก็ไปเลือก รูปที่เราต้องการที่จะเอามาเป็นภาพปกของคลิปวิดีโอใน YouTube นะคะ สมมุติว่าโค้ชดาเลือกรูปนี้นะคะรูปนี้คือรูปนี้โค้ชดาตัดให้มันเป็นขนาดเท่ากับแพลตฟอร์มของ YouTube แล้วนะคะ ถ้าทุกคนมีรูปที่ใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้นะคะ ต้องการให้มันเข้ากับแพลตฟอร์มทำยังไงนะคะ ก็กดมาตรงเครื่องมือค่ะ กดมาตรงตัดรูป ขนาดนะคะที่เหมาะสมกับปกของ YouTube นะคะ อยู่ที่ 16:9 ค่ะ คลิก 16:9 เห็นไหม ก็กดนำไปใช้นะคะ เซฟเรียบร้อยนะคะ กดเซฟแล้วคราวนี้ถึงขั้นตอนไปเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนยังไงนะคะ ทุกคนโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า YT Studio นะคะ กดเข้าไปนะคะ มันจะเป็นรูปเฟืองเนาะ มาตรงคำว่าวิดีโอนะคะสมมติว่าโค้ชดาจะเปลี่ยนปกของคลิปแรกเห็นไหม ดูมันไม่สวยนะคะ คลิปแรกโค้ชดาก็จิ้มนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มาตรงรูป ดินสอหรือว่าปากกานะคะ ที่อยู่ตัวแรกนะคะ มุมบน ขวามือติ๊กนะคะ เห็นไหมว่าเขาจะถามว่าจะเปลี่ยนปกไหมนะคะ ก็จิ้มไปตรงรูปดินสอนะคะ แล้วก็ จิ้มตรงคำว่าเปลี่ยน เลือกรูปนะคะรูปนี้นะคะ ที่เมื่อสักครู่เขาดาตัดให้มันขนาดเข้ากับแพลตฟอร์มของ YouTube แล้วนะคะ ก็กดเลือก นะคะ กดบันทึก เขาก็จะทำการบันทึกการเปลี่ยนแปลง อันนี้คือเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้กลับไปที่แอป YouTube นะคะ กดเข้ามานะคะไปดูคลิปวิดีโอคลิปนี้เห็นไหมคะ อันนี้คลิปแรกอันนี้ที่โค้ชดาเปลี่ยนมาสักครู่นะคะ ก็ไปตรงที่จัดการวิดีโอค่ะเห็นไหม เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ มันสวยแล้วก็มันดูดีกว่าปกแรกที่โค้ชดาทำเนาะ ง่ายๆค่ะทุกคนนะคะ ลงคลิป YouTube นะคะ สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ใน YouTube โค้ชดาค้นพบแล้วว่า ปกเนี่ยสำคัญมากนะคะ ภาพปกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ คนที่จะกดมาดูหรือไม่กดมาดู เขาจะดูจากภาพปกว่าพาดหัวยังไงนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ ส่วนเนื้อหาเนี่ยเห็นไหมเขาจะดูที่ปกส่วนเนื้อหาเนี่ยมันจะเป็นอันดับรองลงมา เพราะว่าคนที่เขา search หาเขาจะ search หาจาก keyword ที่เขาต้องการเข้ามาค้นหาอยู่แล้วนะคะ โอเคนะคะ เคล็ดลับตรงนี้ง่ายๆ ทุกคนเอาไปใช้กันนะคะ แชร์ให้ไปถึงพี่น้องออนไลน์ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ